สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า เมนูกับข้าวเหนือวันนี้น้องก็ได้เป๋นเมนูคั่วหน่อไม้ส้ม หรือว่าจ่าวหน่อไม้ส้มใส่จิ๊นหมูบด แล้วก็ใส่เห็ดถอบตวยนะเจ้า เห็ดถอบนี่น้องก็ได้ต้มเก็มใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้า อัดฟรีซไว้ วันนี้น้องก็ได้เอาออกมาละลายนะเจ้า แล้วก็จะเอามาใส่ในคั่วหน่อไม้ส้มตวย ก่อนอื่นน้องก็ได้ต๋ำพริกกับต๋ำหอมขาวนะเจ้า แล้วก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มฮ้อนก็มาใส่ในส่วนของพริกกับหอมขาวตี้เฮาได้ต๋ำแล้วลงไป พอผัดพริกได้ประมาณนึ่งแล้วก็มาใส่จิ๊นหมูบดลงไป ผัดหื้อจิ๊นหมูสุกประมาณนึ่งเลยนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของหน่อไม้ส้มลงไป หน่อไม้ส้มตี้น้องจะเอามาคั่ววันนี้น้องก็ได้ไปต้มก่อนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก๋านทำอาหารน้องก็บ่ได้วัดตวงปริมาณ น้องก็กะๆ เอา แล้วน้องก็จะบอกว่าใส่อะหยังไปพ่องก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้เลย ก็กะๆ เอานะเจ้า ก๋านทำอาหารบ่มีผิดถูก เอาตี้ตั๋วเองชอบว่าได้เลย ก๋านปรุงรสของน้อง น้องก็จะใส่ผงปรุงรสและใส่เกลือ น้องก็จะปรุงแค่นี้เลย พอปรุงเสร็จแล้วก็มาคนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น ชิมรสดู ขาดเหลือหยังก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มได้นะเจ้า พอได้รสชาติตี้เฮาต้องก๋านแล้วก็มาใส่ในส่วนของเห็ดถอบลงไป เห็ดถอบนี่คือทีเด็ดของเมนูนี้เลยนะเจ้า พอใส่เห็ดถอบลงไปแล้วก็มาผัดหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น วันนี้คั่วหน่อไม้ส้มน้อง น้องก็จะใส่มะแข้งลงไปตวย แต่ละตี้แต่ละภาคก็อาจจะทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่น้องชอบแบบนี้น้องก็จะทำแบบนี้เลยเจ้า พอใส่มะแข้งลงไปแล้วก็มาใส่ใบโหระพาปิดท้าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าใผมีต้นหอมกับผักชีก็สามารถใส่ลงไปตวยได้ แต่น้องบ่มีน้องก็บ่ได้ใส่ น้องก็จะใส่ผักเท่าตี้มีนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมเจ้า